นี่ฮาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้จะเริ่มเข้าบทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งของเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง เราจะมาโรงเรียน เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาโรงเรียนใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยวันนี้เราซื้อจะมีคำศัพท์ให้นักเรียนง่ายๆ แค่ห้าคำพอ ดีไหมคะ ห้าคำพอ หนึ่ง เรามาโรงเรียน เราก็ต้องมี หนังสือเรียน เก่งมากค่ะ หนังสือเรียนในภาษาจีนพูดว่า ชู อีกหนึ่งรอบนะคะ ชู หนังสือ ชู หนังสือ มีหนังสือเวลาเราจะเขียนหนังสือ เราใช้อะไรเขียนคะลูก ตอนนี้เราใช้อะไรอยู่ ดินสอ ดินสอนั่นเอง ในภาษาจีนพูดว่า เชียนปี่ เชียนปี่ ออกเสียงดีๆนะคะ เชียนปี่ ช้าๆค่ะ เชียนปี่ เชียนปี่ ดินสอ มีดินสอเอาไว้เขียน ถ้าเขียนผิดจะใช้อะไรดีนะ เขียนผิดก็ต้องใช้ ยางลบ ยางลบนี่เอง ยางลบในภาษาจีนพูดว่า เสี่ยงผี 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 เสี่ยง เสียง สี่ ผีเสียงสอง อีกหนึ่งรอบนะคะ เสี่ยงผี ใช้ยางลบไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนนะ เขียนดินสอเริ่มสวย เขียนดินสอสวยเมื่อไหร่นะ เราซื้อจะเปลี่ยนไปให้เด็กๆฝึกเขียนปากกา แต่ในเทอมหนึ่งนะคะ เด็กๆจะเขียนดินสอก่อน แล้วถ้าเกิดเด็กๆเขียนดินสอได้สวยเป็นระเบียบไม่มีความสกปรก เป็นสะอาดตาแล้ว เดี๋ยวเทอมสองนะคะ อาจจะพิจารณาให้เด็กๆมาฝึกการใช้ปากกา ปากกานะคะ ปากกาในภาษาจีนพูดว่า กังปี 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 ปากกา ปากกาเขียนผิด ก็ต้องใช้นะคะ น้ำยาลบคำผิด น้ำยาลบคำผิดนะคะ น้ำยาลบคำผิดในภาษาจีน พูดว่า ถูก่ายเย่ ถูก่ายเย่ อีกหนึ่งรอบนะคะ ถูก่ายเย่ ปากกาลบคำผิดค่ะ วันนี้ เหล่าซือก็จะสอนคำศัพท์แค่ห้าคำเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงบ้าง ง่ายกันไหมคะ ไหนขอทบทวนกันก่อนว่าเราเรียนคำศัพท์คำว่าอะไรกันไปแล้วบ้าง คำที่หนึ่ง หนังสือเรียน สอง ดินสอ สาม ยางลบ สี่ ปากกา ห้า น้ำยาลบคำผิด เด็กๆ ค่อยๆพูด พูดช้าๆ พูดชัดๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะไปทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ ไปเลยค่ะ
书 หนังสือ 书 หนังสือ เสี่ยงผี ยางลบ เสี่ยงผี ยางลบ เชียนปี ดินสอ เชียนปี ดินสอ ถูก่ายเย่ ถูก่ายเย่ น้ำยาลบคำผิด กังปี กังปี ปากกา
ค่ะเด็กๆ คำศัพท์พื้นฐาน ห้า คำเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนของเรา ห้า คำเท่านั้น ยากกันไหมคะเด็กๆ เราซื้ออยากให้เด็กๆ ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ หัดพูดบ่อยๆ เราก็ไปหยิบ หนังสือมา แล้วเราก็ เอ๊ะ หนังสือภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ อ๋อ ชู หนังสือ ทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ หรือเราอาจจะนั่งอยู่ในรถ แล้วเราไม่มีอุปกรณ์อะไร เราก็คิด เอ๊ะ ยางลบ อ๋อ เสี่ยงผี ยางลบ ฝึกแบบนี้บ่อยๆ เด็กๆจะจำคำศัพท์ภาษาจีนที่เรียนมาได้ โดยที่ไม่ลืมเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราซื้อก็จะฝากไว้แค่คำศัพท์เพียงห้าคำ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันนะคะ กับบทที่หนึ่งของเรา เดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อก็อยากให้นักเรียนได้ ลองไปฝึกและลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ใจเจียน
你好สวัสดีค่ะ เด็กๆ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเราซื้อพลอยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราซื้อพลอยก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการตั้งประโยคคำถามค่ะ การตั้งประโยคคำถามนะคะ ง่ายๆเลย เราจะใช้คำว่ามา มา ต่อท้ายประโยคบอกเล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะใช้ยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนของคลิปที่แล้วก่อนนะคะว่าประโยคบอกเล่าเราจะพูดกันว่าอย่างไรนะคะ
我有铅笔ฉันมีปากกา我有钢笔我有钢笔ถ้าบอกว่าไม่มั่งล่ะ ฉันไม่มีหนังสือ ไม่มีนะ ไม่มีว่ายังไงอยู่เหมยโยอะไรนะคะ ไม่มีพูดว่าเหมย โย อ่ะฉัน ไม่มีหนังสือ อีกรอบค่ะ我没有书我没有书พูดตามเราซื้อนะคะ ฉันไม่มีหนังสือ我没有书
ค่ะสำหรับประโยคคำถามนะคะ เราแค่นำประโยคบอกเล่า พูดเหมือนประโยคบอกเล่า แล้วเติมคำว่ามา มา ไปที่ท้ายประโยคค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ การจะเป็นประโยคคำถาม เราต้องถามโดยขึ้นต้นคำว่าคุณ ใช่ไหมคะ ตอบฉันขึ้นต้นคำว่าคุณ คุณในภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ เก่งมาก หนี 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 คุณ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนจากคำว่า ฉันมีดินสอ ก็จะเป็น คุณมีดินสอ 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 你有铅笔你有铅笔ถ้าเป็นประโยคคำถามก็เติมคำว่ามา ไปไว้ด้านหลัง เพราะฉะนั้นจะต้องถามว่า你有铅笔吗你有铅笔吗คุณมีดินสอหรือเปล่า คุณมีดินสอไหม ใช่ไหมคะ ง่ายมากๆ ข้อที่หนึ่งข้อ ปากกา ปากกา คุณมีปากกาไหม คุณมีปากกาไหม เริ่มเลยนะคะ 你有钢笔吗你有钢笔吗พร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ你有钢笔吗ถ้าเวลาเราตอบล่ะ เราจะตอบว่าอะไร ถ้าสมมุติว่ามี ก็ตอบว่า我有钢笔我有钢笔เก่งมากค่ะ ลูกๆ ฝึกนะคะ ฝึกการตั้งคำถาม ซึ่งไม่ยากเลย แค่เติมคำว่ามาด้านหลัง ค่ะ วันนี้นะคะ การบ้านของเรานะลูกนะ ก็คือการอัดเสียงของเราพูดประโยคสนทนานะคะ พูดประโยคสนทนาอะไร ก็คือประโยคคำถามที่เราเรียนกันมา แล้วก็ตอบคำถามเพียงแค่หนึ่งประโยคเท่านั้นพอค่ะ เช่น เราจะบอกว่าเราจะถามว่าคุณมียางลบไหม คุณมียางลบไหม เราก็จะถามว่า你有橡皮吗你有橡皮吗แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ตอบว่าฉันไม่มียางลบ สมมุตินะคะ ฉันไม่มียางลบ我没有橡皮我没有เห็นไหมคะ ประโยคง่ายๆ แค่หนึ่งประโยคนะคะ หนึ่งบทสนทนา เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งวิดีโอมาทาง Google Form ได้เลยนะคะ วันนี้เหล่าซื้อก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝึกพูดกันบ่อยๆนะลูกนะ ใจเจียน